เป็นยุคเก้าสิบนะพี่จิ๊บอะเรียกว่าหน้าสังขยาหรือทันกันไหม
อ๋อน่าอยากอารมณ์นั้นน่าอยาก
อารมณ์
อารมณ์นั้น
พอมีพอมี
ก็คือสมมติจะทาตาเขียวก็คือเขียวชัดอะไรเงี้ยมันไม่ smooth โอเคไหมเพราะนั้นพี่จิ๊บขออนุญาต
ครับ ใช่ใช่ ครับ
ไม่ได้สวยเท่าไปแอปทัศออนแต่ความรู้แน่นมาก
เอาพูดไปไม่ต้องพูดเลย
นะความรู้แน่นจริงนะคะเพราะว่าตัวเราเนี่ยจะต้องมาแนะนำสำหรับลูกค้าด้วยนะคะจริงๆแล้วไม่ได้มาไม่ได้มาแนะนำน้องทั้งสองท่านนะแต่ว่าอยากจะแนะนำสำหรับเหล่าแฟนคลับนะคะแล้วก็หลายๆท่านที่อยากจะเริ่มต้นดูแลตัวเองอย่างแรกด่านประการแรกคือเราต้องดูแลตัวเองก่อนอย่างที่น้องบอกพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ ใช่
ทานน้ำเยอะๆออกกำลังกาย
อือหือ ครับ
น้องกันทำได้ไหมครับ
ออกกำลังกายเหรอครับ
กินน้ำเยอะๆออกกำลังกายพักผ่อนให้พอ
กินน้ำเยอะๆได้ครับ พักผ่อนให้พอ
น้อยมากถ้าคนเราจะทำได้
น้อยมาก
เห็นไหมเราทำไม่ได้อะมันจริงๆมันเป็นเรื่องเบสิกมากที่ทั่วโลกเขาทำกันแต่เราสามคนที่อยู่ตรงหน้าคนนั้นไม่มีใครทำได้แน่นอนต้องขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเพราะนั้นพี่จิ๊บขออนุญาตแล้วกันแนะนำในเรื่องของด่านประการแรกนั่นก็คือการตรวจเช็คสุขภาพผิวหน้ากับเครื่องนี้
จริงๆน้อย ใช่ใช่ อือหือ ครับ โอเค อ่า
Skin Analysis นะคะเป็นเครื่องสามารถชี้วัดได้อย่างตรงจุดพี่จิ๊บเคยไปตรวจ
ครับ
และเป็นเครื่องที่น่ากลัวที่สุดที่พี่จิ๊บเคยมาแต่ให้เดาถ้าพูดถึงเรื่องของเข็มน้องกันและน้องออฟคิดว่าพี่จิ๊บกลัวเข็มไหม
ไม่กลัว
โอ้โหเจ๋งมากคุณผู้ชม
กันไม่กันกันกันไม่กลัวเข็มนะกันก็ไม่กลัวเข็ม
<laughs> ถูกต้อง พี่จิ๊บก็ชอบพี่จิ๊บจะชอบยื่นข้อเสนอกับหมอมากหมอคะมีเวลาน้อยค่ะขอวันเดียวปิ๊งเลยหมอบอกจิ๊บเอ้ยแทบจะไม่มีรูว่างในการจิ้มแล้วลูกนะคะแต่เครื่องเนี้ยพี่จิ๊บกลัวเป็นเครื่องด่านประการแรกจริงๆที่โกหกเราไม่ได้นะคะเขาเรียกว่าเครื่อง
ครับ
Skin Analysis สามารถที่จะตรวจเช็คแบบ เขาเรียกอะไรถ้าเราแต่งหน้าหนาหรือไม่แต่งหน้าเขาจะบอกเลยว่าผิวหน้าของเราอยู่เลเวลไหน เหี่ยวขนาดไหนโกงอายุไม่ได้เลยแต่ทุกวันนี้เหรอบอกเลยว่า <laughs> ไม่กลัวจ้ะ glass skin สุดๆเนี่ยชะอุ้ย
โอเค เออ
ชอบค่ะดิ
โอเค
โอเค <laughs> เลิศไหมออฟเลิศเนาะ
เลิศ เลิศ
ขอบคุณมากออฟ
ครับผม
อะไรนะ ได้ไปต่อโอเครู้เรื่อง
ค่ะหนูค่ะค่ะโอเคค่ะ
ได้ค่ะโอเคไปต่อนิดนึงนะเขาบอกว่าวันนี้ครบรอบเจ็ดปีนะคะที่เจอกันนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีแล้วล่าสุด
อืม
แฟนคลับจัดแกลเลอรี่ครบเจ็ดปีให้ออฟกันด้วยเรื่องไม่กาเห็นบ้างไหมครับเดี๋ยวเล่าให้พี่จิ๊บฟังหน่อย
ครับ เห็นใน Twitter ครับแต่ว่า
ใช่
อ่ะ
เราสองคนไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปดูครับแต่ก็เห็นที่เขาทำกันก็เป็นเหมือนเอ่อรวมรูปตั้งแต่เราแบบรู้จักกันเลยตั้งแต่แรกไปจนถึงงานล่าสุดเลยอะไรแบบเนี้ยครับก็ขอบคุณมากครับมีคนไปแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วก็ตามเข้าไปดูแล้วก็แบบกดไลค์บ้างแล้วก็เห็นแล้วก็ดีใจบ้าง
ครับผม อ่า happy เนาะ
ครับมันสุดแต่มันเจ็ดปีอะครับคือเราอะเจ็ดแต่เขาอะห้าเขาอยู่กับเรามาห้าปีแล้วอะ
อ๋อ
มันก็โอ้โห ก็ถือว่านานนะครับ
เนาะ ครับผม
ก็ ถ้าสมมุติเรียนป หนึ่ง ตอนนี้เขาป หก แล้วอะ
เออ
มันก็นานแล้วอะตอนนี้กำลังจะเข้ามหนึ่งแล้วไง
ใช่ไหม เออ
ครับ
เราล่ะ
ก็ไม่ได้ไปเหมือนกันครับ เพราะว่าแบบว่าทำงานอะไรเงี้ย
จ้ะ
แต่ว่าก็เห็นแบบในเออเบบีใน Twitter ชอบแท็กมาให้ดู ชอบเป็นคนชอบส่องอยู่แล้วไงชอบดู
ชอบส่อง
ใช่
แต่พี่จิ๊บอะ ส่องขากันตลอดเลยอะ
ขาเงา
ไม่ไม่มันเป็นแผล
ไม่ ประเด็นนะขาเนียนกว่าหน้าพี่จิ๊บอีกตอนนี้
ไม่
<laughs> ขาน้องกันเนียนมากน่ารักเนาะน่ารักไหมพี่จิ๊บ
จริง ขาเนี่ย
แต่งตัวนี้น้องน้องกัน
ไม่มีขนเลย
น้องออฟว่ามันนี้ ไม่ถามจริงๆน้องออฟว่าน้องกันนี้แต่งตัวน่ารักไหม
ดีครับเขาชอบแต่งแบบนี้อยู่แล้วครับก็เห็น
สบาย
เอาจริงๆเอาความจริงเอาความจริง
มากมากเลยครับ
หน้าแบบนี้คือไม่จอดกันเลยเหรอพี่เบ
จริงๆ
ไม่แล้วบนเวทีเนี้ยเขาดูชิลที่สุดดูเย็นที่สุด
เขาใช่ไหมครับ
มีเราสองคนเนี่ยรู้สึกว่าไหลไม่หยุดคือเหงื่อ
เราน่าจะล้มล่วงหน้าเหมือนเขา
รอบหน้าแล้วก็เราสองคนจะต้องโปร่งที่สุด
ได้ครับ โอเค
นะคะเนี่ยน้องก็แต่งตัวเก๋ตัวเป็นเราก็แต่งตัวเก๋ตัวเป็นแต่เราเต็มกันไปเลยสองคนเรา
อืม ครับ เต็มเกิน
เต็มมากเลยตอนนี้นะคะเหงื่อแน่นมากเลยนะคะอ่ะเต็มคาราเบลใช่คือความเต็มของเราทั้งสองคนเต็มที่นะคะแต่น้องก็ไม่ได้หลุดคอนเซ็ปต์ของงานเลยน่ารักมากขอบพระคุณมากค่ะและตอนนี้คนทางบ้านนะคะแฮชแท็กมาว่าคอร์สพิเศษที่วันนี้อยากจะแนะนำค่ะสำหรับใครที่อยากจะย้อนวัยผิวที่ขออนุญาตย้อนนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ โอเค
คอร์สนี้พี่แอฟทัศออนค่ะได้อัปเดตมานะคะเป็นในเรื่องของการยกกระชับผิวหน้าสำหรับลูกค้าที่กลัวเข็มนะคะแต่พี่จิ๊บไม่กลัวนะบอกก่อนนะคะสำหรับคอร์สนี้ค่ะเขามีชื่อว่า Empower Outer Lift นี่เครื่องนี้เลยครับด้านหลังนี่นะคะเป็นเรื่องของการยกกระชับระดับตำนานค่ะที่เรียกว่าได้ความกระชับมากกว่าสิบเท่าเห็นพุทโอ้โหมีอะไรให้ยกอีกก็ไม่รู้นะน้องออฟนะ <laughs> ตึงแล้วจ้ะนะคะใช่แล้วก็เห็นผลทันทีนะคะ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะน้องการสนใจไหมจ๊ะ
น่าสนมากครับ
ตรงไหนจ๊ะที่จะไปยก
ทุกตรงอยากยกทุกตรง
จริงเหรอแล้วล่ะน้องออฟมีตรงไหนน้องกันน่าจะไปยกบ้าง
ครับ ตึงหมดแล้วครับตอนนี้
ใช่ไหม
ไม่มีอะไรหย่อนเลย
<laughs> น้องการและอยากจะแนะนำให้น้องออฟไปยกตรงไหนจ๊ะ
ครับ
โอ้โห ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีแต่ว่า
ขอบคุณนะ
นี่มองหน้าใกล้ๆน้องกันน่ารักมากเลยนะคือเหมือน คือน้องกันเหมือนแบบเดี๋ยวน้องขยับไปตรงกลางนิดนึงนะครับน้องออฟด้วยนะน้องออฟอยู่ตรงนี้เหมือนน้องกันอยากจะบอกอะไรพี่จิ๊บอย่างนึงอะค่ะคุณผู้ชมว่าอยากจะให้น้องออฟไปยกตรงไหนแต่ด้วยความเกรงใจไม่รู้อะไรเกิดอะไรขึ้นแต่แววตาน้องเหมือนอยากจะพูดเราจะบี้ต่อหรือควรพอคะ
ครับ
พอค่ะ <laughs> ไม่มีทั้งสองท่านบนเวทีคือหน้ายกกระชับมากๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของอิลาสตินคอลลาเจนดีงามมากๆนะคะ
ครับ
อยากอยากเห็นฟันไปเยอะ <laughs> อยากอยากโชว์โหนกแก้มมากพี่จไปทำมา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับ
เมื่อวานคุณหมอก็ชวนคุยนั่นแหละบอกคุณจิ๊บเนี่ยนะผิวหน้าคุณน่ะสี่สิบกว่าแล้วคุณควรจะต้องยกตรงนั้นยกตรงนี้คอพี่จิ๊บดูก่อน
อืม ครับ
ดูความคอดูความมือ
ครับ
ทั้งตัว
ตึงตึงตึง
ยกได้หมด
อันนี้ก็คือใช้เครื่องนี้เครื่องเมื่อกี้ยกเหรอครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ
มือได้ด้วยเหรอครับ
ทั้งตัวครับ
โอ้เลิศเนาะ
แม้กระทั่งหนังตาอ่ะพี่จิ๊บไม่ได้โชว์โชว์หนังตาก็ได้อันนี้คือยกเหมือนกันได้ทั้งตัวครับแล้วคุณผู้หญิงหลายท่านหนูสังเกตตรงขออนุญาตใช้คำว่าใต้วงแขนนะคะมันจะมีช่วงระหว่างเขาเรียกว่าเป็นช่วงใต้ข้างๆแขนเรา
ครับ ครับ
อ่ะเขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย
ลอยลอยอ่ะ
อ่ะเขาเรียกว่าลอยลอยย้อน
แง่งรักแร้
เออแฮชแท็กแง่งรักแร้อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะคุณออฟคุณเป็นคนที่แบบเจนใหม่มาก
ครับ จริงเหรอครับ
มีคำใหม่ๆพี่จิ๊บค้นหาตลอด
มัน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 ดีเหรอครับเปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้ด้วยครับ
แง่งจักรแล้คุณผู้ชม <laughs> เออมันเป็นรูปแง่งไง
ครับ
เออก็คือตรงนี้ยกได้ก็คือง่ายๆเลยถ้าเกิดเป็นภาษาทางการแพทย์นะคะหรือว่าชนีอย่างพี่จิ๊บเนี่ยจะเรียกว่าหน้าอกที่สามที่สี่นะคะที่มันเกิดขึ้นใต้วงแขนตรงนี้ก็ยกได้นะคะเพราะว่ามีความถี่ลึกสามารถเขาเรียกอะไรกระชับถึงใต้ชั้นเข้าไปลึกเลยนะคะเพราะนั้นทั้งตัวทำได้หมดค่ะแม้กระทั่งหลังหูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงสมัยนี้หรือว่าคุณผู้ชายไม่สามารถดูอายุได้เลยว่าอายุเท่าไหร่นอกจากหูจะตึงนั่นแหละรู้เลยว่าอา
อ๋อ
<laughs> อายุเยอะแล้วนะคะเอาไปต่อนิดหนึ่งนะคะพี่จิ๊บขออนุญาตคุยกับหนูต่อนิดหนึ่งนะคะพูดถึงในเรื่องของความจำในเรื่องของครบรอบเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะยังจำครั้งแรกที่เจอกันได้ไหมคะ
ครับ ครับ ได้
ได้
อุ้ยต่อแข่งกันต่อถามใครก่อนดีละเนี่ย <laughs> อ่ะถามน้องกันก่อน
ครับก็
อืม
จำอะไรได้บ้าง
ที่จะกันเข้ามาหลังปะปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เจอกันครั้งแรกเลยน่าจะเป็นวันที่เขาทำบุญตึกอะไร
ครับผม
ใช่
อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ชุดสีขาวเสื้อเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแล้วก็เหมือนแบบเขาไปเหมือนเราก็ต้องไปเด็กเขาจะพาเด็กในค่ายอะไรเงี้ยครับไปทำบุญกันอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นเรานั่งใกล้กันด้วยปะแบบ
อ่า
ใช่
นั่งมี
มีผมมีการ
มีพี่เต
มีเตมีไว้
เออ ใช่มีไว้ไว้จะเข้าพร้อมกันครับที่แกรมมี่อะไรเงี้ยแล้วก็เจออะไรเงี้ยแล้วก็แซวคนนี้เขาเข้ามาเขาจะเป็นคนชอบชอบแซวอะไรเงี้ย
มีพี่แอมมีอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ผมเป็นผมเป็นรุ่นพี่ไงผมก็เลยแบบ
อ่า
เอางี้ดีกว่าเขาจะแซวทุกคนคนที่เด็กเข้าใหม่เขาจะแซว
อืม ว่าโห
แต่
เด็กไอ้นี่มันแสบ
มาแล้วเนี่ย
ไม่ไม่
ว่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่าพูดถึงอ่ะน้องกันก็ความจำก็ดีมากๆเลยนะคุณนะ
เขา อืมใช่ครับ
จำได้แม้กระทั่งสีเสื้อ
อันนี้งง
เพราะว่า
feel
งงเหมือนกัน
ทำบุญไงมันก็เลยสีขาว
อารมณ์อ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะโอเคโอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งแป๊บเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิกน้องกันก่อน
ได้
<laughs> อืมหมั่นเขี้ยวนะคะน้องออฟบ้าง
ครับ
ครับ
จำอะไรได้บ้างคะ
ก็จำได้ว่าทำบุญเนี่ยแหละครับแล้วก็เหมือนกันมาก็ไปเจอกันที่ชั้นสามสิบก่อนแล้วก็เหมือนแบบก็วิ่งเล่นตามภาษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับผม
เหมือนพี่กวางมั้งหรือใครถามว่าถามว่าเด็กคนนี้มันเป็นยังไงบ้างเขาบอก
อ่ะ
เด็กคนนี้มันแสบ
อืม
มันเหมือนแบบเข้ามาแล้วก็แบบซุกซนตามของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราก็มีภาพรวมกันด้วยที่เราถ่ายรวมกันแต่ว่าตอนนั้นเราใช้กล้องใครที่สมัยแบบเขาบีบหน้าแล้วหน้าเราเป็นแบบ
ใช่ เออ บีบหน้าแล้วก็แล้วก็
เออแล้วหน้ามันแบบตาโต
เปล่งตาให้ตาตรงโตอ่ะครับเป็นแอปอ่ะ
อุ้ยรู้สึกสึก
ๆใช่เป็น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมตอนนี้พี่จิ๊บรู้สึกสะเทือนมากเลยเรื่องแอปพลิเคชัน พี่จิ๊บหนึ่งในนั้นลูกที่ใช้
อ่ะ ไม่แต่
อ๋อ
ตอนนั้นเมื่อก่อนเลยนะเรายัง
ใช่แต่ว่าห้าปีหกปีเจ็ดปีที่แล้วแล้วครับ
อุ้ย นี่แอปเนี่ยพี่จิ๊บชอบมากเลยนะคือแอปเขาเรียกว่าแอปปากจู บ้าจะเล็กมากตาจะโต ฮะใครไม่ใช้ยกมือเซบอกมาใครไม่ปรับโลก ไม่มีใครกล้ายกเลย
ไม่มีใครกล้ายกเลย
แต่พี่จิ๊บกล้าพี่จิ๊บใช้นะแต่ว่าจะบอกว่าตัวจริงทั้งสองท่านควรเปลี่ยนรูปเพราะว่าตัวจริงดูดีกว่าเยอะมาก
ใช่รูป
โอ้ยแต่นี้นานแล้วเนี่ย
ใช่แต่รูปนี้เหมือนผมยังยิ้มไม่เสร็จด้วยอ่ะ
ดูดีกว่าเยอะมาก อุ้ย
ไม่รู้ใครเลือกมาเหมือนกันครับ
ชอบตั้งแต่คำว่าแง่งจักรแลแล้วหนึ่ง
หน้าอันนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้เครื่องอันนั้นบังคับหน้ากัน
ใช่ใช่
โอ้ยกัน ไปไหนเนี่ยนะคะคุณออฟ
ครับ
เนี่ยคือตัวจริงอ่ะคุณดูดีกว่าในรูปมากเพราะนั้นพัฒนาการของการดูแลตัวเองของคุณมัน very good มากๆ
ครับ
ครับ
สุดยอดมากๆขออนุญาตยืมไปทำตาม นะคะ
<laughs>
ได้เลย
อย่างแรกคือจะต้องมีความสดชื่นก่อนคิดบวกก่อนอารมณ์ดีแบบน้องๆก่อนเนาะเพราะนั้นมาทุกครั้งที่เจอกันไม่เคยมีแบบ energy ตกเลยอ่ะสุดยอดแต่ว่าคิวเนี่ยยากมาก
อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิครับ
<laughs> จริงๆแอบฟ้องเลยเพราะว่ากว่าจะได้เจอเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยโอ้โหกว่าได้เจอเนาะโอเคงั้นไปต่อ
ครับ ได้เลย
ได้ครับ
ไปต่อนะคะพูดถึงในเรื่องของการเล่าโมเมนต์นิดหนึ่งแบบ